เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์มาจากวานเป็นนี้ทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม White Sky วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะฮะโอเค วันนี้ผมจะมาสอน puzzle เขาวงกตตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมจุดก็คือตรงนี่เลย เกาะนี้เลยนะครับ โล่งๆนี่ แล้วก็มันจะมีคำใบ้ตรงนี้อยู่นะฮะให้ปรับกลางวันกลางคืนตามที่ผมอธิบายไว้เลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะนี่นะครับ มันจะมีเสาขึ้นอยู่ 4 จุดนะคุณผู้ชม 1 2 3 4 พอเราเปลี่ยนเป็นกลางวันปุ๊บกำแพงนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แต่มันสามารถขยับกำแพงนี้ได้ เราต้องขยับกำแพงนี้ให้มันเปิดช่องว่างให้เราเดินเข้าไปปลดไอ้พวกนี้นะฮะคุณผู้ชม เราก็มาเปลี่ยนเป็นราตรีสีขาว เปลี่ยนเสร็จปุ๊บไอ้เสานี้จะตีได้นะครับเนี่ย แล้วก็กำแพงก็จะไม่มีละ ไม่มีแสงละ ก่อนอื่นเราก็มาเก็บอันนี้ก่อนนะครับนี่ ฟึบข้างใน
โอเค อันนี้คุณผู้ชมเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ มาดูจุดสังเกตกันนะครับ ก็คือไอ้เสาเนี้ยมันจะมีอยู่เสาเดียวนะฮะคุณผู้ชมไอ้ตรงกลางเนี่ย มันจะอยู่ทางซ้ายบนนะครับ ส่วนไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม ตรงหลังสุด อันนี้ก็จะเป็นกำแพงยาวแบบนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นกำแพงยาว อันนี้คือเริ่มต้นสำหรับของผมนะครับ ผมไม่รู้คุณผู้ชมเหมือนกันหรือเปล่าดูเป็นจุดสังเกตแบบนี้นะคุณผู้ชมโอเคมาดูกันว่าผมปรับยังไงให้ตรงล็อกนะครับ
刀は技を支え、匠は宝を。
ตีไปหนึ่งที ฟึบ นี่ หมุนมาละ ผมจะต้องเอาอันเนี้ยไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดูอีกทีหนึ่งตีครั้งที่สองฟึบ ตีครั้งที่สามโอเคมาละ แบบนี้นะ โอเคสำหรับฝั่งนี้จะตี 3 ครั้งนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าใครไม่ใช่ 3 ครั้งก็ดูจุดสังเกตตรงนี้เลยนะฮะนี่ตรงนี้จะเป็นโล่งๆแล้วอันนี้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทางตรง ส่วนนี้ก็เป็นทางตรงนะครับกำแพงตรงๆ โอเคฝั่งนี้ก็ตีเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยผมไม่ได้ตีอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นจุดเสายาวๆ อันนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายบนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องขยับมันเนาะแต่ถ้าใครอยู่ที่อื่นอย่างเสายาวนี่อยู่ฝั่งนี้ 1 2 3 อย่างเงี้ยเราก็ต้องหมุนให้มันมาอยู่ตรงซ้ายบนอย่างนี้นะครับ โอเคสำหรับผมไม่ต้องตีนะ ตีฝั่งนี้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกลางคืนเลย โอเคพอเปลี่ยนเป็นกลางคืนเสร็จปุ๊บลงไปดูกันนะครับคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ลงไปตรงกลาง ตรงข้างหน้าเลยทางเข้า อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ นี่แล้วก็1อัน เข้าไปข้างใน อันที่2อยู่นี่ใช้เป็นตัวธาตุน้ำนะครับในการปลดเสาน้ำพวกนี้ โอเค อันนี้เสาที่2ไปแล้ว แล้วก็เข้ามาข้างในเอ้ยตก นี่ปลดไปแล้วนะครับ นี่เสาที่3โอเค แล้วก็เสาที่4อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีลงไปข้างล่างนั่นเอง เราก็จะได้กล่องแล้วก็ได้เหรียญรับรองมานะฮะคุณผู้ชมแค่นี้ก็จบการปลดตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมารับ quest ตรงนี้ต่อเนาะแต่อันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะมาทำต่อนั่นเองเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะบ๊ายบาย